โอ้ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย
เดินวนเป็นวงกลมให้เด็กดูป่าโกงกาง
แสดงว่าแสดงว่าตอนน้ำขึ้นตรงนี้ถังมันลอยขึ้นได้ด้วยดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมันเป็นถังอัดลมนะฮะ โอ้โหมุมนี้ โอ้ ก็คือเดินมาดูนะตอนน้ำขึ้นถังก็จะลอยขึ้นนะเขามีไม้ปักอยู่ นี่มีไม้ปักนี่ปักไว้ โอ้เดินถังเลยอะ มีที่นั่งด้วยนะฮะ โอ้ อะ เหมือนกับป้ามา อธิบายเรื่องอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอะไรกันเหมือนนี้ ห้องล้างหน้าล้างตัวมั้งเนี่ย ใช่ละ ห้องล้างตัว เนี่ย มีถังน้ำ เนาะ โห อู้ ทำดีต้องมีคำชมนะฮะสวยงาม ถังน้ำ โอ้มุมนี้สวยนะ เขามีที่นั่งให้เป็นที่ๆเลยเนาะ เหมือนกับว่าให้เด็กมานั่งรวมตัวแล้วก็อธิบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเก้าอี้เนี่ย
ศูนย์เรียนรู้ ของอบตที่อบตที่นี่ทำดี
นี่ต้องยกความดีให้เขตบางขุนเทียนเลยนะกทมเรานี่เอง ทำได้ดีมาก ไม่เคยเดินเข้ามาเลยปกติขี่ผ่านอย่างเดียว
ต้องดูผลงานเป็นของกทมหรือเป็นของอบต
ฮะ
อ๋อเป็นของเขตจริงด้วยในกทมนี่มีป้าย
บางขุนเทียนไงนี่ไง ฮะเขตบางขุนเทียนชื่นชมเลยนะเขตบางขุนเทียนยอมรับ ทำได้ดีแหมถ้าเขตบางกะปิทำงี้บ้างก็ดีนะ คลองแสนแสบไง
เอาต้นกงกลางไปปลูกตามคลองแสนแสบเหรอ
นะ แสนแสบ <laughs> เฮ้ยทำสะพานให้ดีก็พอแล้ว
อ๋อ
เนี่ยทาสีอย่างเงี้ยเนี่ยคลองแสนแสบเนี่ยทาสีให้สวยๆอย่างเงี้ยเนี่ย
คือให้ชัดเจนใช่ไหมว่าเป็นทางจักรยานทางมอเตอร์ไซค์ห่รือไงแล้วก็
ใช นะ
แล้วก็มีกำหนดว่าเออให้เข้ายังไงโอ้เดี๋ยวดูดูกำแพงก็สิดูกำแพงก็จะมีลวดลายด้วยนะ
เออ นี่นะโอ้โหนี่
เออ
แล้วก็มี
รั้ว
มีรั้ว
รั้วไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นปูนธรรมดานะมีลวดลายมีลวดลาย
มีรั้วดีๆแล้วก็มีกำหนดว่าเป็นทางจักรยานใช่ไหม
อืม อืม
ทาสีให้สวย แล้วก็มีอะไรนะมีห้องน้ำให้อย่างเงี้ย
เป็นระยะระยะเป็นจุด
จุดๆระยะระยะเนาะ น่าจะ work เนาะ
เออ
ทำดีมาก โอ้โห นี่อากาศดีนะ อากาศดีมาก ก็มาเที่ยวกันนะฮะชายทะเลบางขุนเทียนนะใครบอกไม่มีอะไรนะฮะมีเยอะเลยใครที่ยังไม่เคยมาเนาะ ดูดิผมมาหลายรอบผมก็ยังว้าวอยู่นะ คือมาหลายรอบมากี่รอบก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ปกติมาผมเคยมาตรงนี้ สามสี่ รอบแต่ผมก็ปั่นยาวไปไม่ไม่ค่อยได้เข้าเพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนที่มาเนี่ยตรงนี้มีคน
อืมไม่แวะไม่ได้แวะ มาช่วงวันไหนล่ะ
คือ ตอนที่มาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะมีคนมาทำกิจกรรมเราก็อยากไม่ไปรบกวนเขาเราก็เลยไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไรเรารู้แต่ว่าศูนย์เรียนรู้แต่ว่าเราไม่เคยเดินเข้าไป
อ๋อเสาร์อาทิตย์ อืม อืม
นะวันนี้มาวันธรรมดามันโล่ง
ดีนะวันนี้เรามาไม่ตรงกับวันที่เด็กมาทัศนศึกษา
เนาะมันก็จะเยอะเนาะ
<laughs> จะก็เยอะๆ
อืม
แต่ก็สนุกไปอีกแบบ
ใช่
ได้เห็นเด็ก
ไปเดี๋ยวเราไปต่อตรงนู้นมีกังหันลมด้วยนะ ไป
ๆขึ้นรถก็บิดอย่างเดียว
เดี๋ยวเราจะออก
แต่มันเป็นสองล้อนะ
ใช่สามล้อก็มีนะ
ก็สองล้อ
สามล้อมันไม่อันตราย
โอ้
เออ
แต่มันจะทางอย่างนี้ลำบากถ้าถนนอย่างนี้ได้แต่ทางเข้าอย่างนี้มันลำบากกว่า
ศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนนะ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยว
มันใช้แรงเยอะ
รอพี่หน่องแป๊บหนึ่ง ค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบเราสบายๆวันนี้ รู้แล้วร้านอาหารทะเลเขาไม่ให้ต้องต้องต้องนั่งเรือไป
ไม่ไม่จริงๆเมื่อที่จะดูจากทางเข้าทางนี้ได้อ้อมเข้าไปทางข้างใน
ลองไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
<laughs> ได้
เมื่อกี้ที่เขาบอกทางนั้นที่หนุ่มว่าเลี้ยวซ้ายไปได้แต่ติดบ้านคนจริงตอนแรกก็คือดูจาก Google Map ที่เป็นธรรมธรรมดา
เข็นเอาใช่ไหม
แต่มันเส้นถนนไงก็ยังสงสัยพอเปิดเป็นภาพดาวเทียมเออเห็นบ้านคนจริงด้วย
ตรงนี้เดี๋ยวเราขากลับค่อยออกมานะฮะ
บ้านคนเป็นฝั่งทาง
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาเออศาลอ่ะเดี๋ยวไหว้ไหว้ศาลหน่อยแล้วอุ้ยตรงนี้
นี่มันต้องอ้อมมันเดี๋ยวนะหนู
เฮ้ย
มันต้องอ้อมไปทางนู้นไง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เนี่ยต้องต้องอ้อมต้องอ้อมไปทางนู้นแล้วเข้าทางนู้นอ่ะ
อ่า
เออ
เดี๋ยวเคารพศาลหน่อยไหมศาลเจ้าแม่
ไม่มียืนทำความเคารพมันนั่นสส นั่นสวสสก้าวไกลแล้ว ไหว้ไหว้
สวนทะเลห้านาทีบางขุนเทียน โอ้ ตรงนี้ก็ไม่เคยมาอีกอ้าว
อะไรเนี่ย
ใช่ไม่เคยเข้ามาเลย
แล้วบอกเขาเคยมากันแล้ว
เคยมาแต่มาไม่ครบไง โอ้โห นี่นะ โอ้โหนี่ขี้หมากองมันเลอะเลยเว้ย
นกน้ำ
มา
เหมือนนกกระยางไม่ใช่นกกระยางเป็นเป็นปลาสัตว์ตระกูลนั้นอ่ะตระกูลนก
เออใช่
แล้วข้างล่างเขาเดินไปไหนกันวะเนี่ย
กระยาง เป็นหอยปูปลา อะไรนะ
เนี่ยข้างล่างมีสะพานลงไปด้วยเขาเดินไปไหนกันวะเนี่ย <laughs> มีทางไปเยอะเหลือเกิน
ประมาณว่า เออศึกษาธรรมชาตินะ
<laughs> เนี่ย เดินลงไปอีกอะ เยอะเลย
อุ้ยเป็นทางเขาเดินนี่ไปบำรุงต้นมงต้นไม้ไม่ใช่ไปให้เด็กเดิน
นี่นี่แล้วทาง ทางทางนี้มันมีทางไปจริงๆนั้นเนี่ยโค้งไปนู่นอ่ะ
เออ
เห็นปะโค้งไปนู่นอ่ะ
นี่ไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ก็คงเป็นทางเดินชาวบ้าน
ฮะ
เนี่ยไปไกลเหมือนกันนะ
ไหน โอ้ยาวเฟ้ยเลยไหมพี่เล็ก
หนึ่งจุดห้ากิโลพี่เล็ก
แล้วเราต้องไปจนสุดเลยมั้ย
นู่นน่ะ
ไปสุดเลยไปทะเลเลยพี่
ใช่เดี๋ยวเราไปหยุดที่กังหันนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหยุดกันที่กังหันเห็นป่ะ
เอางั้นเล็กไปก่อนนะ
ไกลๆ ไปก่อนนะไปรอที่กังหันเลยนะพี่หาที่ร่มๆนะ
ไป ได้ได้ ได้ถ่ายไปเรื่อยๆเล็กค่อยๆไปเล็กจะได้ไม่ต้องเครียด
อ่า ไป เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะ เก็บบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมเนาะนานๆมาที ดูดิ ยาวขนาดนี้เลยพี่หน่องเลย นู่นน่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ที่กังหันนู่นน่ะ นู่นน่ะสุดนู่น
โอ้ยแค่นี้
เออ ไปสวยๆฮะ
ก่อนวันนี้ซ้อมมาแล้วนะเว้ย ซ้อมมาแล้วสองวัน
ซ้อมมาแล้ว
วันละยี่สิบกิโล
โอ้โห
ตอนเช้าไงที่ไปปั่นจักรยานที่บอกมึงอะ
ซ้อมยี่สิบเลยเหรอ
ก็ห้ารอบ
ตรงนี้มันแค่สิบกว่าโลเองอะ <laughs> ไปพี่หน่องไปเลย เดี๋ยวจะเก็บมุมกว้างให้นะฮะสวยๆนะให้เห็นบรรยากาศสวยๆ อ่า นี่นะฮะ ปั่นไปคุยกันไป บรรยากาศดีนะ
อืม
สะพานก็แบบว่าเป็นธรรมชาติเนาะดิ
อืม
ทาสี
แดดกำลังดีด้วย ไม่ร้อนจนเกินไป
เออ เดี๋ยวขากลับอาจจะล่มเพราะเราอยู่ข้างในไง
ไม่ร่มจนเกินไป
เข้าทางข้างใน ทึบไปใช่ไหม
ไปยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
จะได้มาปั่นป่ะ
ไม่มีอย่างเงี้ย
ไม่มีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นั่งเรือแล้วก็เดินอย่างเดียว มันมาไกลสุดได้แค่ตรงที่เราแวะไอ้ตรงที่เราถามเขาเมื่อกี้
อ่าฮะ
นั่นแหละไกลสุดแล้วสมัยก่อน
อ๋อไกลสุด
ถ้าสมัยก่อนมันต้องนั่งเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีจักรยานให้ขี่ด้วยนะ
เออ
เดินอย่างเดียว
เราจะมีจุดพักนะฮะเป็นระยะระยะเนาะให้ถ่ายรูปตรงนี้ กังหันนี่แค่อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ใช่อยู่สุดนะ
ปั่นปั่นระวังขาเลยนะไอโซ่จักรยานไม่ได้เช็ดน้ำมัน
ถูกต้องเลยครับ เลอะเยอะเลอะเยอะแล้ว
เยอะเยอะเลยใช่ไหม
อ่า นี่นะ
ได้เห็นจังหวะ
กังหัน อ่า ฮู้ฮู้ ทางยาวดีหนอ ยาวเฟ้ยเลย
ไปต่อบ้าง
พี่ต้องใช้โดรนวิ่ง
นะ
อ๋อใช้โดรนแล้ววิ่งตามเราตรงนี้เลย
โอ้ถ้าโดนวิ่งตามนะ
หนุ่มลงทุนซื้อโดรนสักทีดิ
ก็ นงก็
ฮะ
เอานั่นตั้งแล้วก็วิ่ง
สวยเลยนะ
ลงทุนซื้อโดรนสักที